สวัสดีค่ะเจ๊ใหญ่ไทยแคทมาแนะนำแบ่งปันวิธีการดูท่อไอเสียรถยนต์ หรือว่ารหัสของท่อไอเสียในรถแต่ละรุ่นนะคะ คลิปนี้เจ๊ใหญ่ไทยแคทพาไปให้ดูท่อไอเสียของรถ Toyota Vigo Champ วี เอ็น Turbo เครื่องยนต์ดีเซล สองพันห้าร้อย แล้วก็ สามพัน นะคะ ซึ่งรถหนึ่งคันมีท่อเสียอยู่ที่ หนึ่ง ตัวแล้วก็จะอยู่ตรงใต้ท้องรถนะคะ ท่อไอเสียก็จะมีลักษณะลูกกลม ผิวเรียบยาวประมาณเกือบคืบเลยนะคะ อันนี้คือให้ดูแบบมาทั้งเส้นมาทั้งยวงเลยนะคะ รหัสของเขาจะอยู่ตรงกลางท่อไอเสียเลยนะคะ เครื่องยนต์ดีเซล สองพันห้าร้อย รหัสก็จะเขียนคำว่า เอ จี แปด แล้วก็จะมีตัวหนังสือใหญ่เมืองเกิ้งนะคะ ก็จะเขียนคำว่า ห้า เอฟ อยู่ข้างบน เอ จี แปด ค่ะ ส่วนเครื่องยนต์ดีเซล สามพัน รหัสก็จะเขียนคำว่า เอ จี หก แล้วก็จะเขียนคำว่า ห้า เอฟ ตรงด้านบนของอคำว่า เอ จี หก นะคะ ตัวใหญ่เมืองเกิ้งเหมือนกันนะคะจำง่ายๆนะคะ เครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย รหัส เอ จี แปด ส่วนเครื่องยนต์ สามพัน รหัสเขียนคำว่า เอ จี หก ค่ะ และไส้ของเขาก็จะมีลักษณะเหมือนกันนะ เอ จี แปด กับ เอ จี หก นะคะนะคะ น้ำหนักไส้ก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่ง กิโลกรัมนะคะ ก็เป็นตาแบบรังผึ้งนุ่มนวลละมุนทั้ง เอ จี แปด เอ จี หก เลยนะคะ คลิปนี้ก็ฝากไว้นะคะ นี่คือท่อเสียของรถ Toyota Vigo Champ วี เอ็น Turbo เครื่องยนต์ดีเซล สองพันห้าร้อย แล้วก็ สามพัน นะคะ กลับขอบพระคุณค่ะ